เราจะไปไหนกันพี่เจษ
ขอนแก่นที่เดียวที่เดิมนะครับ
ไปทำไมรอบนี้นะครับ
ไป T-POP Campus Tour ตัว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 
สวัสดีค่ะ ATLAS But Not Least ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเทส
สวัสดีครับ
คิดซะว่าพี่เป็นทีมงานอีกคนแล้วกัน คุณจูคะวันนี้เล่นที่ ขอนแก่น
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครั้งนี้เป็นการไปเล่นในมขครับเป็นครั้งแรกของ ATLAS
ของดีขอนแก่นมีอะไรแนะนำบ้าง
พี่นี่แหละ พี่นี่แหละ พี่นี่แหละ
โอ้โห ตึงเกิน พี่ทราย พี่ทราย เย้
อย่างแรกที่มาขอนแก่นคิดถึงก่อนเลยต้องคิดถึงขนมปังพ่อ Junior แล้วก็คิดถึงอาหารขอนแก่นนะครับ อร่อยแล้วก็คิดถึงคนขอนแก่นนะครับนี่วันนี้ก็ไม่ได้มีแค่เราก็มีสาวๆ4EVE ด้วย
ATLAS to the beat, mayday, mayday, mayday. We are shit like grenades. ระเบิดไฟนี่ตัวมันแรงจนเกินจะ manage. Rolling like I'm ready, love it when I'm savage. Top of the food.
ATLAS but not least.
ตอนนี้นะพวกเราก็กำลังจะเตรียมตัว sound check กันนะครับ ฝนตกอ่ะพี่
เขากลางหลังคาอยู่เนี่ย
เอาอีกแล้ว
โอ้ แชะ
อีกนิดนึงสุกแล้วเนี่ย
มีความสุขกันเหรอ
คิดถูกแล้วเปลี่ยนชุดก่อนมาเดี๋ยวพี่ผมเอามาแค่นี้ไงประเด็นอ่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Athlete Hotel ครับผม จะบอกว่าเราเคยมานอนแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่สบายมากสวยมาก
ข้างในคือกว้างมากๆนะครับผม
นี่ Athlete ขอนแก่นครับผมเฮ้ยพี่จูนรู้ไหมว่าจริงๆโรงแรมเนี้ยเขามีคอนเซ็ปต์และธีมของโรงแรมด้วยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออจริงอ่ะเขายึดคำว่าแก่นก็คือขอนแก่นไงเขายึดคำว่าแก่นเนี่ยให้เป็นธีมของโรงแรมนี้
อันนี้ก็คือของจริงเลยนะจู
ก็ตามคอนเซ็ปต์เสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหม อันนี้เขาก็จะทอผ้าแล้วเขาก็จะใส่ เหมือนด้ายลงไปแล้วก็จะตึกตึกตึกเพื่อให้มันแบบเหมือน
ติดกันใช่ไหม
จะเป็นอย่างนี้มันจะเสียงตึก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 
ถึงแม้ว่าโรงแรมเนี่ยเขาเรียกว่าจะคงวัฒนธรรมไว้ แต่ว่าก็ยังมีความทันสมัยนะทุกคนยังมีความแบบเห็นไหมมีสีสันมี modern
พวกเก้าอี้พวกอะไรเงี้ยมันคือการสานจากวัสดุไม้ไผ่ถ้าเรามานั่งสิทำให้ดีไซน์ modern ขึ้นอะไรเงี้ย
บอกเลยว่าสิ่งนี้ proof แทดดี้นอนได้หลับได้เลยตรงนี้
นี่ขนาดแค่ตรงล็อบบี้นะครับไม่รู้ว่าข้างบนจะเป็นไง เดี๋ยวต้องพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนด้วยเขาบอกข้างบนนี่ อลังการยิ่งกว่านี้อีกอุ้ยจะได้กินด้วยเหรอเนี่ย
ฮัลโหลกล้อง
นี่คือผ้านะฮะก็คือว่าเนี่ยเป็นผ้าทอหมดเลย
ถ้าผ้าทอนี่ต้องทำยังไง
ถ้าผ้าทอก็ต้องแบบ
มาซะแล้ว
อ๋อก็คือทั้งหมดนี้มี 120 ห้อง
ใช่ แต่ว่าห้องที่เรากำลังจะไปดูอ่ะ ชื่อว่าแก่นสตูดิโอ มีทั้งหมด 6 ห้องเท่านั้นทุกคน
ว้าวผมอยากอยู่ห้องนั้นเลย
โย่
Oh my god
มันแรงจนเกินจะ manage. Rolling like I'm ready. Love it when I'm savage. Top of the food chain, you know I'm the villain.
มีว่าเหมาะกับห้องนี้มากเลยอะ
ใช่
ใช่ไหมลองดิ
Oh my god
เตียงดูดนุ่มมาก
โดเรมอน
เอาไปนว่าใครแบบ
โดเรมอน
ใครเรียกฉันอะโดเรมอน
เฮ้ย โดเรมอน โดเรมอน
น้องพี่ตาอยากได้อะไร ของวิเศษ ขยายย่อส่วน
อุ้ยห้องน้ำกว้างมากเหมือนแบบ กว้างอ่ะแล้วทุกคนแล้วเป็นไม้อ่ะ
เป็นไม้เป็นไม้
ใช่ไหม
เป็นไม้
ไม่เป็น เฮ้ย
เอ้ย
อ้าวมาได้ไง
อุ้ยสามหนุ่มสามมุมอะครับน้อง
มาแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ๆ เป็นไงวิวสวยไหม
ต้องเรียกว่ามาก่อนพวกพี่จะเข้าห้องอีก มานั่งชมวิวกันก่อน
อ๋อเหรอ คือที่ไม่เจอเพราะว่าอยู่ห้องอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ใช่
อ๋อ
คาดไม่ถึงจริงๆเข็มขัดมาก
แล้วจะบอกดูว่ามีเห็นวิวป่ะอย่างสวยเห็นน้ำขอนแก่นเลย นอกจากห้องพักแก่งสตูดิโอ 6 ห้องแล้วนะครับผมยังจะมีชั้น 28
ใช่
ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นบาร์ด้วยนะครับผม
Infinity Pool พี่
Infinity Pool คล้าย Infinity Ball อะ
ใช่ก็ใช่เลยก็ต่อสู้ไปเลย ก็เดี๋ยวลงไปน้ำปุ๊บก็เดี๋ยวไอรอนแมนกับตันอเมริกาเลย
ใช่อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไง
At last but not least.
ว้าว จะบอกนี่เป็นครั้งแรกของเราที่ได้ขึ้นมาตรงนี้
โอ้ยสวยแต่สวยงาม
โค
โคโคสวยบรรลับบรรเลือ
และนี่ก็คือสระว่ายน้ำ Infinity Pool นะครับผม
แพททำไรอ่ะ
แช่น้ำบอกเลยอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย
ก็ต้องอาบแดดหรือเปล่า
ต้องอาบน้ำ
ทุกคนครับคือถ้าเราจะขึ้นมาชั้น 28 นี้ได้นะ <coughs> คือเราต้องจองโดยตรงจากทางโรงแรม ก็คือเหมือนเวลา booking ห้องพักใช่ไหมปกติเขาจะผ่านเว็บไซต์ต่างๆ แต่เนี้ยคือเข้าเว็บไซต์ของทางโรงแรมได้เลย ครับผมและนี่นะคะก็คือห้องอาหารนะครับผม
Season 27ครับผม
ใช่
ความพิเศษเขาคิดไปแล้ว
เขาคิดไปแล้วด้วย
อาหารเช้า
ใช่
ห้องอาหารเนี่ยตั้งไว้ทางทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกครับผม
เพราะฉะนั้นเวลากินข้าวเนี่ยเห็นพระอาทิตย์ขึ้น
ซึ่งพระอาทิตย์ตกอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่เรากินข้าวตรงนู้นปุ๊บ golden hour ถ่ายรูปได้พอดี
ใช่ใช่ไม่ได้เห็นวิวเมืองอะไรอย่างเงี้ยตอนแบบดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดมาแล้ว แก่นแก้ว
ไม่รู้
แก้วที่ขอนแก่น
แก่นแก้ว อันนี้จะเป็นบาร์นะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายทำอยู่
กำลังปิดอยู่
เป็นเวลาที่เขาปิด คือจริงๆแล้วอ่ะเขาจะเริ่มเปิดตอน5โมงครับ แล้วก็จะปิดประมาณเที่ยงคืน ซึ่งถ้าเป็นตอนนั้นเนี่ย พวกแสงสีเสียงและ mood and tone อ่ะ คือจะสวยงามกว่านี้ แต่ขนาดนี้เรามาตอนที่เขาปิดนะ ก็คือยังสวย แล้วก็สีสันอ่ะ
มันมีความแบบ Opera House นิดนึง
เออใช่ Opera House
พี่ดูลำโพงดิ ลำโพงสีแดงอะเก๋มากเลย
จริง แต่ยังไม่เท่านี้ วิวข้างนอกเรามองจากในนี้ว่าสวย แต่ถ้าคุณอยากได้ชมแบบจริง ๆ ขึ้นไปชั้นหนึ่งข้างบน ก็คือเป็นโซน outdoor เลย คือได้บรรยากาศได้กลิ่นอายความ real ที่สุด และบรรยากาศก็คือพูดเลยว่าในเมืองขอนแก่นแบบตอนนี้คือเวลาทำการของเขาเริ่มตั้งแต่ 5 โมงไปจนถึง
ใช่
late night
ใครที่สนใจมาที่นี่ก็สามารถเช็คกับโรงแรมได้เลยนะครับ
At last but not least.
ครับผมก็ตอนนี้ATLAS ทุกคนได้พักเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมต้องรับงานต่อ เพราะช่วงนี้แม่ร้อนเงิน แม่ชื่อว่าเดชาธรนะ
What?
ผมไป sound check กับพี่ดอม
สวัสดีค่ะ Walk ATLAS ค่ะ ฮัลโหล ATLAS อันนี้ใครเนี่ย จัสมินใช่ไหมเอ้ยจัสมินเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปซาวแล้วค่ะ สู้ค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะนิก้า ATLAS ค่ะ ATLAS to the beat ไม่ได้มาไปเฉย
คนเนี้ยไปทั่วเลย
ซีนร้องรักดิ
Sound check เสร็จแล้วหัวเปียกเลย ร้อนมากครับ
และคิดดูว่าขณะที่เรากำลังแบบแดดตากแดดร้อนๆ เพื่อนๆ ATLAS ทำอะไรอยู่
นอนเล่น
สั่งพิซซ่าค่ะ
สั่งพิซซ่าอีก
อยากกินพิซซ่าด้วยอ่ะ
At last but not least.
Standby ตอนท่อน But I'm a Nerd สามรอบ แล้วก็ขึ้นตอนท่อนฮุก
ได้
ครับ
โอเค Let's go.
Let's go.
เธอคนเดียวที่นอนหลับตาและอยากจะกอดกันเธอคนเดียวที่รักว่าไม่ได้ส่งว่าเจ็บไหม Cause you're my down มันแสงน้ำตาในยามที่ไม่มีแสงไฟเป็นเพราะฉัน baby ไม่ต้องมาแค่เธอแค่ไหนจะรักแค่ไหนก็พร้อมจะรับเธอทุกๆแผล for you my darling นอกจากนี้ก็ no one ไม่มีทาง no way
ไม่มีทางเปลี่ยนไปมีแค่เธอ มีแค่เธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยฮะ
It's too late.
Let's go.
ตื่นเต้นมาก
ครับผมตอนนี้นะครับพวกเราก็กำลังเดินทางไปที่เวทีนะครับผม ตอนนี้ใครหายไป
ไม่ออนหายไปแล้ว
วินด้วยไปอยู่นี่
มิออนไปไหนอ่ะ
มิออนไปฟีกับน้องดอมเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วก็ไปโชว์ก่อนโชว์หนึ่ง
เขาก็รออยู่แล้ว
ใช่เราเล่นมุกปิดเลยคิดว่าจะมีคนอยู่ดูเราเยอะไหม
อยู่แล้วพี่
แต่ต้องพูดเลยว่าขอนแก่นไม่เคยทำให้เราผิดหวัง พูดเลยชาวขอนแก่นนี่รักกันรักสุด
พี่ผมอยากพูดภาษาขอนแก่นเป็น
ชาวมอขอ
ชาว
ใช่คือเราจะบอกว่าคนมอขอน่ารักแบบ
น่า
รักหลายคนเลยชาวมอขอ
ชาวมอขอ
ขอมันต้องลงขอชาวมอขอ
ชาวมอขอ
น่าฮักหลายหลาย
น่าฮักหลายหลายมันก็เป็นยิ่ง
ใช่
ล่าสุดตอนเชียงใหม่ Erwin ก็สอนผมว่าขึ้นลงขึ้นลงเป็นไง
เป็นไง
คลิปออกมาเหมือนเป็นคนพูดภาษาไทยไม่เป็นนะพี่
มีอะไรจะเสนอไหมเกี่ยวกับการประชุมในครั้งนี้
ผมมีครับ
อ่ะว่ามา
อาจารย์ ที่มอเราก็มีขยะเยอะมากเลยนะครับแต่คนไม่ยอมเดินไปทิ้งอ่ะอาจารย์
แล้วต้องทำยังไงล่ะ
ผมว่านะ
ว่า
เราควรทำขยะ AI ขยะ AI ขยะเดินได้
ก็คือไม่จำเป็นต้องเดินไป
ไม่ต้องเดินไปขยะเดินมาหาเราแล้วก็ทิ้งเลย
รู้เลยว่าติดขี้เกียจรู้เลยว่าไม่ได้สร้างประโยชน์
นักเรียนคนนี้ติดขี้เกียจ
ถ้าให้มีผม
ไม่ว่าจะอะไรไม่ว่าจะยังไงฉันก็จะให้ไลค์เธอเรียบีไปบู yeah you know what I'm gonna do yeah what you gonna do baby
มองไปแล้วคนเต็มไปหมดเลย
ทำไมเข้มจังอ่ะ เล่นด้วยเลย
ดีค่ะเอลิส
เมื่อกี้ขนมปังพ่อ Junior ไปแล้วอร่อยมากมีแรงแล้วครับ
เต็มที่สู้เขา
สู้มากคนโคตรเยอะเลยเพื่อนๆพอมาเล่นที่มหาลัยครับ feel มันแตกต่างไปเป็นแบบมีแต่เด็กวัยรุ่นเหมือนเราอ่ะเราก็วัยรุ่นอยู่ไงรู้สึกว่าแบบเติมไฟจากแบบเด็กวัยรุ่น
ถ้าคืนนี้จบแล้วเธออยากคบก็ขอให้บอก ยังไหวบอ ชาวมอขอยังไหวบอ
มีก่อนอะไร
อยากได้อ่ะ
เย้ จะบอกว่า
โคตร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 มันเลยเพื่อน
จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันนี้จดจำ
จริงพี่
เพราะว่าคนเยอะมากฮะเด็กมขคือแบบน่ารักมากคือมากันเยอะมากๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะ
ขอบคุณที่ยังรอดูเราถึงจบ
ใช่
ดีใจมากๆที่ทุกคนยังรอเราตอนแรกก็แอบกลัวนิดนึงว่าจะ
ใช่
อยู่หรือเปล่า
และที่สำคัญต้องขอบคุณ T-POP Stage ด้วยนะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้มานะครับ
ใช่ครับที่นี่จะบอกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน ไม่คิดว่าชาวขอนแก่นจะร้องเพลงพวกเราตามได้เสียงดังขนาดนี้ แล้วก็ได้หลายเพลงเลยนะ
จริง
ใช่
แล้วก็บางคนเขาบอกเยอะมากบอกว่าเป็น first time
ที่ได้พวกเรา
ที่ได้มา ที่ได้มาดูเราเลย
สุดท้ายนะครับทุกคน Pepsi Present T-POP Campus Tour 2023 นะครับ สามารถเจอเรางานหน้าที่บุรพานะครับทุกคน
มอบุรพานะฮะ จะแพ้มอขอนแก่นไม่ได้นะครับผม ขอดูพลังของชาวบุรพาหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
สุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งคอมเมนต์ด้วยบ๊ายบาย
คอมเมนต์มาเยอะนะครับเจอกันนะครับบุรพา
เสียว
เป็นไงพี่บุ๊ค
เสียวอ่ะ At last but not least.